ครับ ครับ <laughs> สวัสดี FC แฟนหวย เขาจะ ค้นกระดาษพ่อ หาบ่เห็น <laughs> มื้อนี้สิลงให้ ชุดสองตัวบนมันเข้า ก็สิแล้วออก 446 เนาะ ออก 44 สูตรนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยหั่น ใครสิตามสูตรนี้ก็ลองเบิ่งเด้อเดี๋ยว อยากจะ อธิบายให้ฟัง ก่อนสิไปเบิ่งก็เบิ่งคำเตือนก่อน กฎของ YouTube เพิ่น ถูกผล เนาะก็มาเบิ่งวิธีคำนวณ สูตรเก่างวดที่แล้วเนาะไผสิตาม แต่ เดี๋ยวว่าสิวิ่งสองคิดว่าสองน่าจะมาเลย ก็เห็นเลขสองเป็นเลขไหลนะ วิธีคำนวณก็ ใส่หลักแสนบวก10บนบวกหลักหน่วย บนบวกหลักหน่วยล่างบวก8คงที่ วันนี้ได้1 2 3เป็นบวกเพิ่มแต้มนะ ส่วนหลักหน่วยก็สิมี4หลักร้อย หลักหน่วยล่างสองเที่ย บ่มีบวกคงที่ได้กับ2 3 4เข้ามาจับคู่ก็สิได้1 2 1 3 1 4 2 2 2 3 2 4 3 2 3 3 3 4สังเกตว่ามันสิชนตัวนี้ มันสิอันนี้อ๋อ มันชน อันนี้2มันออก02งวดต้องหันบ่ชน ชนตัวไหนวะ บ่ชนออก4 4 6 4 4อันนี้ก็ อาจสิเป็นเนี่ยมันชนมีโอกาสออกเลย แต่ว่าก็ เอาไว้พิจารณามันก็มีเข้ามีหลุด ลางเทื่อมันก็เข้า มันก็บ่มาก็มีนะ <laughs> บ่มาก็สิถืกด่าตามระเบียบ อย่าฟ้าวด่ากันเด้อ เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรนะ อาจารย์ก็ชินแล้วล่ะ มีบางคนก็ให้กำลังใจอยู่ มีกดไลค์กดแชร์ ส่วนตัวแอดมัก 523 <coughs> ว่าสิเอาเลข 5 เป็นหลักร้อยก่อนนะ แต่ว่ามันก็มันหลุดมันก็บ่ไว้หน้าไผเด้สูตร ผู้ใดถ่าอยู่ก็คงสิเห็นอยู่ มื้อนี้อาจารย์มีโอกาสได้ลงให้แล้ว แต่มันเข้าก็ดีไปเนาะ แต่ว่าคันผู้เล่นน้อยๆ ก็เล่นมาสุดโตนะ ที่เป็นชุดตรงนะ หมดแล้ว เล่นมาสุดโตแล้วจั่งถืกบนล่าง ตัวละน้อยๆ นะ <laughs> เล่นหลายบ่ได้เด้ บ่ใช่มันหลุดมา เสียเงินอีกเด้ เพราะว่าสูตรลางเทื่อก็บ่เข้า ลางเทื่อก็มา แต่ว่ามีสูตรเดียวนี่ล่ะ เลขบนที่พอได้ลุ้นอยู่ เอามาฝากเอฟซี เอานำสูตรมันก็คำนวณไปตามสูตร ลางเทื่อมันเข้ามันก็ดีไป แล้วแต่โชควาสนาไผ อ๋อ แต่ว่ารู้สึกว่าสิเป็นเลข 1 มั้ง หรือสิเป็น 1 แถวแรกบ่ คือจั่งใด 512 ซี้ล่ะ 531 วิ่ง 1 นี่เรียกวิ่ง 0 กับ 1 เดี๋ยวจั่งเอามาประกอบกันหลายๆ สูตร ตอนนี้เอาสูตรนี้ให้เอฟซีเบิ่งก่อน ผู้บางคนก็ถ้าสูตรนี้อยู่เนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ